ต้นไม้หม่องแถบนี้อีกแล้วพี่น้อง มาคนละฝั่งกัน เสียงนก ได้ยินเสียงนกปะ บ่กล้าย่างเข้าไปพุ้น ย้านหมาเห่า อันนี้ถ่ายถึงอันนี้พี่น้อง นี่ก็ฮ่มไม้ดี เสียงนกฮ้อง นี่มันต้นหยังน้อยเป็นลูกเลย พี่น้องเขาปลูกไว้ต้นหยัง หาเบิ่ง มีลูกอยู่เด้ ไปแล้วหมาเห่า บ่อยากไปนะ เนี่ย ต้นหยังพี่เจ้าวะ ลูกเหลืองๆ เบิ่งใกล้ๆ ต้นอีหยังเลย มะปรางหรืออะไร มะยงชิดเหรอหรือไง ใช่ไหม มะยงชิดเหรอหรือไง น่ะ ลูกดกๆ ใช่ไหม ใช่มะยงชิดไหมหรือไง เข้าไปบ่ได้ เขาปิดไว้ เขาปิดรั้วไว้นะ ลูกดกๆ ค่ะนู่น นู่น ดกๆ นู่น ดกๆ เออ มันมะยงชิดไหม ไม่แน่ใจว่าลูกอะไร ไม่แน่ใจลูกอะไรพี่น้อง มันมะยงชิดปะ แดดมันส่อง แดดมันส่อง น้องจ๋า มันมะยงชิดปะ ลูกดกๆ เดี๋ยวก็บ่ค่อยเห็นใบมัน ต้นไม้แล้วร่มรื่นดีพี่น้อง เสียงนก ฟังเสียงนก โอ้ย ร่มรื่นดี ยังย้านหมาเห่า เออ นำข้างโบสถ์นี่นะ อึบ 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 ฟังเสียงนกฮ้อง เพิ่นปิดประตูไว้เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ ถ้านอกจากว่าที่มีงานมีหยังเพิ่นจะได้เปิดประตูให้เข้าไปนะคะ เพิ่นได้ปิดประตูไว้ ฮ่มดีพี่น้อง เย็นสบายดีหม่องนี้ ร่มรื่น ต้นไม้ร่มรื่น มันมีแต่ต้นไม้จังซี่เลย โอ้ นก นกหยอกกัน อยู่นั่งอยู่รั้วโบสถ์ ขอบคุณนะคะ เสียงนกฮ้อง